สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ เจมส์พูนเสมอแทรกเตอร์นะครับ สาขา3อำเภอแกลงนะครับ จังหวัดระยองนะครับ มื้อนี้นะครับ มีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันครับผม รถ B2140 นะครับ หรือรถ 21 แรงนะครับ คันนี้นะครับ เหมาะสมสำหรับงานไร่นะครับ งานสวนงานนานะครับ คันนี้จบตอบโจทย์นะครับ คันนี้นะครับ ใช้งานได้อเนกประสงค์นะครับ คันนี้นะครับ คันนี้มาพร้อมใบดันหน้านะครับ นานๆจะเข้ามาทีนะครับ ใบดันหน้านะครับ ด้วยขุมพลัง 21 แรงม้าคันนี้นะครับ ยางล้อหน้านะครับ ยังสวยๆอยู่เลยนะครับ 70%เห็นจะได้ครับ ยางล้อหน้านะครับ ขอบกระทะนะครับ ขอบกระทะเดิมๆนะ กระทะเดิมๆ รอยมาร์กโรงงานยังอยู่ครบนะครับ หัวนงหัวน็อตนะครับ ไม่มีการเคลื่อนนะครับ ทุกอย่างยังเดิมนะครับ อะไหล่ยังเดิมนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ รถตามสภาพนะครับ รถตามสภาพ คันนี้เขาบอกว่าเจ้าของเก่าใช้งานแค่ 300 ชั่วโมงเองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาชมรถรอบๆก่อนนะครับ ยางหลังยางหน้าแมทกันนะครับ ประมาณ 70-80% นะครับ เป็นยางแท้ติดรถนะครับ ขอบกระทะสวยๆนะครับ รอยมาร์กโรงงานยังอยู่นะครับ รอยมาร์กโรงงานยังอยู่นะครับ อีพ่ออีแม่เชื่อใจเลยนะครับ เด้อ รถนี่ครับ แบบผมขายให้แบบใดผมก็ขายแบบนั้นนะครับ เด้อ บ่มีสับบ่มีเปลี่ยนนะครับ ฮอยมุงฮอยมาร์กก็ยังอยู่คือเก่านะครับ กระทะบ่มีฮอยแตกบ่มีฮอยร้าวเด้อครับ สวยๆเลยคันนี้นะครับ 300 ชั่วโมงนะครับ คันนี้นะครับ รถก็มีร่องรอยนะครับ รถเดิมบ่มีหลังคาเด้อครับ เด้อ สีมันก็สิซีดแน่นะครับ แต่เป็นตามธรรมชาตินะครับ รถเขาเจ้าบ่มีหลังคาคลุมนะครับ มาแบบนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ พวกชุดหลังก็บ่ต้องห่วงนะครับ ชุดหลังก็บ่ผ่านการแกะ เบิ่งฮอยมาร์กก็ยังอยู่คือเก่า ฮอยตั้งฮอยหยังนะครับ ยังอยู่คือเก่านะครับ ซีลข้างซ้ายข้างขวานะครับ บ่มีรั่วซึมนะครับ พีโอผ่านการใช้งานบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองนะครับ พวกนี้ก็ยังสวยๆนะครับ อันใดใช้งานบ่ได้เดี๋ยวก็สิปรับแต่ง เดี๋ยวสิจูนให้นะครับเด้อ อันนี้รถก็เพิ่งเข้านะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับ กำลังมองหารถ 21 แรงคันน้อยๆนะครับ เอาเข้าสวนนะครับ เข้าสวนผลไม้ เข้าสวนละมุดนะครับ หรือเข้าไร่อ้อยนะครับ หรือใช้งานตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ เบิ่งก็ยังสวยๆนะครับ แมทกันนะครับ ยางหน้ายางหลังแมทกันครับ ใช้งานยาวๆคือกันครับ ข้างนี้คือกันนะครับ ขอบกระทะนะครับ ขอบกระทะบ่มีฮอยแตก บ่มีฮอยร้าว บ่มีฮอยเชื่อมนะครับ สวยๆเลยนะครับ เบิ่งยังบ่ได้ถอดนะครับ บ่มีฮอยประแจเด้อครับเนี่ย บ่มีฮอยประแจ นี่เดิมๆเลย ซีลเดิมเลยนี่ ขอบอกครับ คันนี้ซีลเดิมนะครับ แต่มีร่องรอยบ้างนะครับ จะให้เบิ่งเบิดคู่หม่องนะครับเด้อ เชื่อใจได้ครับ รถออนไลน์ตรงปกนะครับ มีฮอยถลอกหม่องใด มีฮอยนั่นหม่องใดเนี่ย บ่ผ่านการแกะนะครับ เบิ่งก็ยังสวยๆนะครับ สิเปิดให้เบิ่งนะครับ สวยๆเลยนะครับ ลูกยงลูกยางนะครับ เบาะเพิ่นก็ยังงามๆก็ถือว่าเจ้าของเก่าก็รักษาดีนะครับคันนี้นะครับ คันนี้ก็300ชั่วโมงนะครับตีไปกลมๆ300ชั่วโมงนะครับ ระบบต่างๆใช้งานได้ดีนะผมขออนุญาตปิดก่อนย่านแบตมันเบิดนะครับ ขออนุญาตปิดก่อนนะครับ สวยๆเลยนะครับ เบิ่งสวยๆงามๆนะครับ เบิ่งรอบๆนะครับ ขอบกระทะนะครับพวกนี้ก็ชุดเดิมเบิดนะครับชุดเดิมเบิดนะครับนี่เดิมเบิ่งห้อยน็อตนะครับเบิ่งห้อยน็อตห้อยหยังก็ยังคือเก่านะครับห้อยมาร์กโรงงานก็ยังอยู่ครบนะครับ ห้อยมาร์กโรงงานท่อปงท่อแป๊บนะครับมันก็มีร่องรอยตามเป็นเรื่องปกติรถมือสองครับผมเป็นเรื่องปกตินะครับ นานๆพวกนี้ก็ยังแน่นครับยังแน่นยังดีครับ เอาเบิ่งปากใบมีดนะครับปากใบมีดนี่ยังงามนะผมถือว่างามนะ รถดีนะครับรถผ่านการใช้งานนะครับ สีเก่าก็ยังอยู่นี่ก็นี่ถือว่าสวยนะครับ นี่ถือว่าสวยนะครับ กระจังหน้าก็มีห้อยแตกมานะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ครับบ่ต้องห่วงครับเดี๋ยวจัดองค์ทรงเครื่องให้งามๆนะครับ เบอร์ของศูนย์แท้แน่นอนครับบ่ต้องห่วงครับตัวนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ด้วยครับเด้อตัวนี้เดี๋ยวเปลี่ยนให้ครับอันพวกนี้ก็ยังงามๆอยู่นะครับ คันนี้นะครับคันนี้เสนอขายเพียงนะครับ 189,000 บาทนะครับ 189,000 บาทนะครับรถคันนี้รถปี 60 นะครับรถปี 60 สวยๆเลยนะครับตามสภาพเลยนะครับตามนี้เลยนะครับไม่มีเก็บสีไม่มีเก็บอะไรนะครับ ผู้ลังคนกันบ่มักรถเก็บสีนะครับนี่ยังห้อยเดิมๆห้อยถลอกห้อยเดิมๆนะครับ เอาไปใส่เลยครับเอาไปใช้งานแบบบ่ต้องถนอมนะครับเอาไปใช้งานเลยนะครับรถมันใช้งานทำมาหากินนะครับ มันเพิ่มมูลค่าให้เฮาได้นะครับประหยัดแห้งคนด้วยครับ บ่ว่าจะเป็นไปดันนะครับไปฉีดยานะครับอันนี้มันใช้งานเอกประสงค์ครับฉีดยาหยอดปุ๋ยนะครับตัดหญ้านะครับใส่ผานนะครับคันนี้ตอบโจทย์นะครับอันนี้คันนี้อเนกประสงค์นะครับถ้าลูกค้าที่ท่านใดที่สนใจนะครับที่ไม่สะดวกนะครับ ที่เข้ามาดูรถนะครับก็สามารถวิดีโอคอลดูรถตัวจริงก่อนได้นะครับก่อนทำธุรกรรมด้านการเงินต่างๆนะเน้นย้ำนะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกนะครับเดินทางเข้ามาที่สาขานะครับก็สามารถวิดีโอคอลคุยกับผมนะครับที่เบอร์ผมนะครับ0835388071นะครับผมเป็นรูปแบบบริษัทนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวโกงนะครับไม่ต้องกลัวว่าเป็นมิจฉาชีพนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับนี่การันตีได้เลยนะการันตีถึง3สาขานะครับสาขาแรกนะครับตั้งอยู่อำเภอแกลง นะครับตำบลกองดินนะครับ สาขาที่2นะครับ อยู่บ้านเป้านะครับ ลำปางนะครับสาขา3นี่กับผมนี่แหละครับอยู่ อำเภอแกลงตลาดสามย่านนะครับอยู่ตรงเยื้องโรงพยาบาลแกลงนะครับมาหากันง่ายๆนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ใกล้ๆนะครับซึ่งอยากมาชมรถตัวจริงนะครับมาทดลองขับได้ครับถ้าไม่สะดวกนะครับก็วิดีโอคอลดูนะครับ รถออนไลน์ตรงปกแน่นอนนะครับ เดี๋ยววันนี้ช่วงบ่ายๆนะครับผมจะทำคลิปนะครับทำคลิปชมรถที่ผมส่งไปนะครับรถดีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมนะครับ เน้นย้ำนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถทักใต้คลิปได้นะครับ หรือสอบถามได้ที่นะครับ 0835388071 นะครับ ผมเจมส์พูนเสมอแทรกเตอร์นะครับ สาขา3อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ